วิธีทำห่อหมกปลากราย ส่วนผสม 1. เนื้อปลากรายขูด 300 กรัม 2. พริกแกงเผ็ด 2 ช้อนโต๊ะ 3. หัวกะทิ 1/2 ถ้วย 4. ไข่ไก่ 1 ฟอง 5. ใบมะกรูดซอย 1 ช้อนโต๊ะ 6. ใบโหระพา 1 ถ้วย 7. พริกชี้ฟ้าหั่นเส้น 2 เม็ด 8. น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ 9. น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา 10. ผักกาดขาวหรือใบยอสำหรับรอง วิธีทำ 1. ผสมเนื้อปลากรายกับพริกแกงเผ็ดในชามผสม นวดจนเนื้อปลาเหนียว 2. ใส่หัวกะทิครึ่งหนึ่งลงในชามผสม ตามด้วยไข่ไก่ ใบมะกรูดซอย น้ำปลา และน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน 3. ใส่ใบโหระพาลงในส่วนผสม คลุกเคล้าเบาๆ จนส่วนผสมเข้ากันดี 4. ตักส่วนผสมห่อหมกใส่ในถ้วย